สวัสดีเช้าวันที่สิบห้านะคะทุกคน วันนี้แม่น้อยตื่นแต่เช้า ตื่นทำของไปใส่บาตร ตอนนี้เสร็จแล้วเตรียมตัวจะไปใส่บาตรแล้ว แต่ยังไม่อาบน้ำนะคะทุกคน ล้างแต่หน้าแปรงแต่ฟันทำกับข้าวเสร็จแล้ว จัดแล้วเตรียม เตรียมตัวจะไปใส่บาตรพามาหกโมงครึ่ง จงออกจากบ้านตีห้าครึ่ง เดินไปเพราะพระไม่ได้ผ่านบ้านเรา อืม คือเราทำเมื่อเราพร้อมเราตื่นทันเราก็ไป ถ้าตื่นไม่ทันเราก็ไม่ได้ใส่บาตร เราทำบุญที่วันไหนเราพร้อม วันไหนเราตื่นทัน ทำกับข้าวทันเราก็ไป ถ้าเราไม่พร้อมเราก็ไม่ได้ไป นี่แหละ คนแก่เนาะ ตื่นนอนก็ได้ไป ถ้าตื่นไม่ทัน ไม่ได้ทำกับข้าวก็ไม่ได้ไปใส่บาตร แต่วันนี้บังเอิญตื่นแต่เช้าทุกคน อืม ตื่นเช้าเราก็ได้ ได้นึ่งข้าว ได้ทำโน่นทำนี่ไปใส่บาตรนะคะทุกคน ก็อีกสักพักนั่นแหละประมาณชั่วโมงหนึ่งจะได้ออกบ้าน แต่ของจัดหมดแล้วนะคะทุกคน นี่แหละคนเราทำบุญทำทาน ไม่ใช่ว่าทำเพื่อหวังผลประโยชน์ไม่ใช่ทำด้วยใจ เราทำมา เราเคยทำมายังไง เราก็ทำอย่างนั้น อืมทำเล็กทำน้อย ได้ทำนิดนิดหน่อยๆ เอาที่กำลังเรามี เออ แต่ก่อนเราทำเยอะ แต่เดี๋ยวนี้เราแก่ตัวแล้ว เราไม่มีอะไร มีพอกินพอใช้ ไม่ได้ร่ำได้รวย นั่นแหละ คนเรา อันไหนพอแบ่งปันกันก็แบ่งไป เออ เจอเด็กขอทานเจอคนที่ไม่มีกิน อันไหนเราพอแบ่งเขาได้เราก็แบ่งไปเถอะทุกคน แบ่งกับข้าว แบ่งข้าวที่เราทำเสร็จแล้ว อืมเขามาขอเราเราก็แบ่งให้เขากินเถอะ เออ เก็บไว้ เก็บไว้เรากินไม่หมดเราก็ทิ้งเหมือนเดิม อันไหนพอแบ่งกันได้เราก็แบ่งให้ทานกับคนก็ได้บุญนะคะทุกคน ไม่ได้ไม่ต้องทานกับพระเสมอไป ทำกับคนไร้ราก ทำกับคนไม่มีกิน เราก็ได้บุญเหมือนกัน เออ นั่นแหละ ทำทานไม่ไม่จำเป็น จะทำแต่กับพระ มันมันทำกับคนมันก็ได้บุญเหมือนกัน ทำกับพระก็ได้บุญ ทำกับพระอะไรก็ได้บุญหมด แต่พระจะดีหรือไม่ดี อันนั้นเราไม่ตรัสรู้ว่าเราไม่ได้ติดตาม เราไม่ได้เดินตามคนท่าน เราไม่รู้หรอกพระคนนั้นปฏิบัติดี พระองค์นั้นจะปฏิบัติดี ปฏิบัติไม่ดี เราไม่รู้ เพราะเราไม่เดินตามท่าน เราทำบุญ เราทำด้วยใจ ทำบุญทำอยู่ ทำกับพระเหลือง อืม นั่นแหละ ทำทานให้คนที่ไม่มีอยู่มีกินก็อีกส่วนหนึ่งนะคะทุกคน นั่นแหละเขาเรียกว่าทำบุญทำทาน ทำไปเถอะ ไม่ได้ไม่ได้ทำด้วยเงิน ทำด้วยข้าวด้วยปลาทำด้วยกับข้องกับข้าว มันก็ไม่เป็นไรหรอกทำไปเถอะเออ ทำที่เราสบายใจเออทำนิดทำน้อยไม่เป็นไร เออนั่นแหละคนเรา มีกำลังก็ทำไปอืม วันไหนเราเดินไม่ได้นั่นแหละเราก็จะหยุดทำบุญ ตราบไหนที่เราเดินได้เราไปได้เราทำได้เราก็ทำไปเถอะ เมื่อเรา เราทำไม่ได้เราก็หยุดแค่นั้นแหละคนเรามันก็มีแค่นั้นแหละ เหมือนกับไปละจะไปเที่ยวไปโน่นไปนี่ ที่เรามีชีวิตอยู่เราเดินได้เราแข็งแรงคิดอยากจะไปไหนก็ไปเถอะถ้ามีกำลัง ถ้าไม่มีกำลังก็ไม่เป็นไรเอออยู่บ้านเราก็อยู่ได้ ถ้ามีกำลังเออคิดจะไปสังสรรค์กับเพื่อนอยากไปเที่ยวกับเพื่อนไปได้ ไม่มีใครห้ามเราหรอกอืมไปเถอะอันไหนมีความสุขก็ทำไป เออถ้าไม่เบียดเบียนคนอื่น ถ้าสิ่งไหนเราทำถูกต้องไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนเราไปได้ค่ะทุกคน ทำเถอะเออ คนเราอยู่ไม่ถึงร้อยปีหรอก อันไหนจะมีความสุขก็ทำไปเถอะอืม นะคะทุกคน ถ้าไม่ทำ เบียดเบียนคนอื่น ทำไปเถอะสิ่งไหนทำได้ก็ทำไป คนเรามีแค่นั้นแหละ ไม่อยู่ถึงร้อยปีจักคนไปกันหมด คนเราอยู่ได้แปดสิบ แปดสิบ แปดแปดสิบอะไรเนี่ยก็บุญแล้วบางคนเจ็ดสิบก็ถือว่าอายุมากแล้วนะอืม ถ้าแปดสิบเก้าสิบร้อยปีไปนั่น ถ้าร่างกายเราไม่แข็งแรง ก็จะ ทำเหมือนกับเราทำบาป หนึ่งเราช่วยตัวเองไม่ได้ จะให้ลูกเต้าเราลำบากมันก็ไม่ดีถ้า ถ้าอายุเยอะก็ขอให้แข็งแรงให้ช่วยตัวเองได้ทำอะไรทำอะไรด้วยตัวเองได้ ถ้าอายุมาก ติดหมอนนอนเสียนอนอยู่ ก็ทรมานลูกหลานเรา ลูกหลานไปทำงานทำการเขาก็จะห่วงเรา โอ้ยไปทำงานก็ คิดหน้าพะวงหลังไปทำงาน นั่งทำงานก็จะคิดโอ้ยแม่กูนอนป่วยอยู่บ้านแม่กูนอนซมอยู่บ้าน เขาทำงานก็ไม่สบายใจ ถ้าเราจะอายุยืนถึงร้อยปี ก็ขอให้เรานะช่วยตัวเองได้อย่างน้อยๆสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีแม่น้อยคิดว่างั้นนะคะทุกคน โอเคสุดท้ายนี้ แม่น้อยก็ขอจบคลิปก่อนนะคะสวัสดีเป็นทางการ เอฟ ซี ทั่วโลกอยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอกหรือ เอฟ ซี ป้าลุงอยู่ยูทูบเบอร์ด้วยกันพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆ แม่น้อยก็ขอฝากทีมงานสะกิดข่าวทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ก็สุดท้ายนี้ขอ ให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง เอฟ ซี ทั่วโลก เอฟ ซี ป้าลุง อยู่เมืองนอกหรือเมืองไทย และยูทูบเบอร์ด้วยกันขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะคะ ให้อยู่เย็นเป็นสุข อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะคะ สุดท้ายนี้พรุ่งนี้ก็ขอให้คนไหนพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทั่วโลก ถูกรางวัลที่หนึ่งที่สองกันทุกคนนะคะ ให้รวยๆนะคะทุกคน แม่น้อยก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายปุ้นปุ้นเดี๋ยวแม่น้อยจะไปใส่บาตรแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย